สวัสดีท่านผู้ชม มาพบกับมาดีอีกแล้ว อากาศเย็นเย็น อากาศเย็นพี่น้องเอ๋ย โอ้ย โอ้ยเห็นหยังอยากบ่ จะอยากบ่หึ นี่ เพิ่นเห็นตัวเองนะพี่น้องเพิ่นเห็นเจ้าของ เห็นเจ้าของบ่5 เดือนนะพี่น้องยังบ่ทันนั่งอยู่ หักโตมันใหญ่หนึ่งอ้ายเพิ่นหันประมาณ4 เดือนนี่ เริ่มอยากนั่งอยากหยังนะเริ่มขวมเริ่มหยังอันนี้ยังขวมบ่ทันได้อยู่5 เดือนน่ะนี่ยังขวมทันได้อยู่
ไว้
สบายดีพี่น้อง
อีหล่ากินน้ำมะพร้าวหน่อยนะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขทุกคนเด้อมื้อนี้ก็ อยู่เฮือนเฮาเอง เพราะว่าอัปเดตเฮือนหลายเนาะมันนานแล้วพี่น้องย่อเข้ามาหลาย
<laughs>
เลาะ
สบายดีพี่น้อง เกมสบายดีก็โด
อยากน้ำมะพร้าวแห้ง
อยากแห้งแหละ
อ่ะลูกอ่ะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งมะพร้าวเฮาความหลาย เป็นมะพร้าวเตี้ยมะพร้าวน้ำหอม
มีน้ำมากินข้าวไว้ลูกไว้
พอเราขนเสียมอยู่กะเสียงดังในเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมากินมะพร้าว แล้วก็จะพาพี่น้องไปเก็บไข่ไก่เป็นสวงแดงมื้อนี้เนาะ นี่ตัวนี้เอาไว้เฮ็ดแนว มันแก่ละ
ไปแล้วลงไปปลูกอยู่ลุม
ฮะ
ปลูกอยู่ลุมมากคือมีน้ำอยู่ไงดอก
เนี่ยหนามาใส่ ควบก็เป็นโรคพี่น้องเอ้ย คน นี่เอาลงมือนี่ได้ นี่ง่านี่เอาลงนะ ความมาเป็นลายเป็นลายแห้ง ตามสิกิน ลูกไส้กับมัก ป้อนเขาไปน้ำเอา
ป้อนข้าวเพิ่นยากยากพี่น้อง
นั่ง บ่มักใส่เกิบเด้อเพิ่นนี่
ต้มน้ำไก่ให้กินกินบ่กินตอน มีแต่น้ำไก่กับข้าวใบเกลือเพิ่นมักเพิ่นจึงมีน้อยกินตอน
มาสิพาเอาข้าวให้กินมา
มาจัดมา เพิ่นมักกิน
ออก
เพิ่นมักน้ำมะพร้าวแห้งหน่วยเดียวก็แม่นเบิดพี่น้อง
ก่อน เบิ้ง ออก ชึบ
อันนี้ก็ข้าวน้องเกม
เบิ้งพอพายกิน
ต้มน้ำซุปไก่ เสียซั่วไก่แล้วบ่ได้ใส่บักพริกเทื่อแล้วก็ เลยตักมาให้เพิ่นกินก่อนแล้วเราจึงไปปรุงไปหมกหอมบัวกระเทียมบักพริกแล้วก็ตำลงเนาะ
แม่งจอ
เป็นแมง
เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาเบิ้ง
<laughs> ยังสอง
ถอยโอ้ยอย่ามาหัว
<laughs> ยิ้ม
อย่าจะมายิ้มถอยออกไป ถอยออกไปเลย
อยากแห้งบ่ลูก ตบมือแหน่ลูก ตบมือ ตบมือ โอ้ ยังเป็นคิ้วงามเลย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อยากกินข้าวเอ้ย
ข้าว
อ่ะ จับเอา จับเอา จับกินเอง โดย อ่ะ ตักกินเอง แม่ อยากข้าวย่างมาแม่ค่ะ จับก็ ตัวป่วนพี่น้อง สบายดี ทู อ่ะ ทูก่อน มือไปเฮ็ดหยังเปื้อน สาธุ ทูไหนลูก ทู ไก่กับพ่อไก่พี่น้องเอ้ย เอาข้าวหน่วยเดียวเพิ่นสิญาติกันกินแหละ
ไปเด้อ ไปเด้อ
ระวังน้ำมันสิออก
นี่เลย มา
ไผอยาก ไผอยาก ญาติกันกิน
เอา คอยาวโพด
คอยาวโพด สิไปกินฟากนั่น
เบิ่ง ให้น้องกินน้ำก่อน
กินนำกัน กินนำกัน แซ่บแฮงเฮ้ย
แซ่บบ่
หุ่ม
หุ่มแล้ว หุ่มแล้ว
มีการหุ่ม
แซ่บ แซ่บ
เอาลูกอ่ะ บ่ได้กินดอกพ่อเอ้ย ให้ลูกกินซะ ลูกกับหลานกิน
กินกัน
แน่นอนนะ แหน่ พากันญาติกันแล้ว เอาพาเลยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย มากแฮง น้องกับพ่อน้องนะฮะ
เอา
พอแล้วกินข้าวซะ แม่ป้อนข้าวซะ
อุ้ย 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 มือเปื้อน มือเปื้อน มือพุ่น พุ่น เอา
แหน่ ยังจับอีกอยู่มือ อันมีแต่ขนเป็ดขนนก
พอแล้ว พอแล้ว
ไป ไป ต้นไผ่
เอามา พอแล้ว
อ่ะ สิป้อนข้าวลูก
ไปพี่น้อง บ่าวกีจะพามาเบิ่งต้นขนุน ลูกเขาเริ่มเทิมใกล้สิได้กินแล้ว ง่าเดียวพี่น้องเอ้ย บัดได้เป็น บัดได้เป็นเบิ่งแน่พุ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สี่ ห้าหน่วย ห้าหน่วย หกถึงตัวเด้ จนได้เอาเสือกมาจองไว้พี่น้อง <laughs> ย่านขวัญเพิ่นดนง่ายเนาะ ก็ได้เอาเสือกมามัดไว้ ไป ไป ไปบ่ เก็บไข่นำพอ ใครจะไปเก็บไข่ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บไข่ ช่วงค่ำยามแลง บ่าวกีจะเก็บแต่ในช่วงค่ำ พึบพึบ อ้าว นี่ไข่เฮาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเฮามีไก่ประมาณ30โตวพี่น้อง อยู่ในกรงนี้เนาะ
ทุกคนฟ้าวๆเฮ้ย
บ่าวกี้จะเก็บแยกออกเพราะว่าไก่มันมักซับไข่ต้องได้เก็บเวลามันไข่ออกมาก็เก็บแยกออกเนาะ
ไปจับกล้องถูก
ฮะ
บ่มีไฟวะ
นี่เลยไปอ่ะจับ
ค่ะมาแล้วอากิมหันบ่มักใส่เกิบเด้นี่
นี่ไข่เฮา2 4ไปได้ไก่เด้อ
โอ้ยตำ
6 8 10หน่วย
ได้มื้อละจักหน่วยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไก่ก็ตายย้อน
10 12 14
โอ้ยลูกอยู่ดีๆพากันอยู่ดีๆ
16
เฮ้ยขอส่งเลข
18
ขอส่งเลข
20หน่วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาหน่อยโอ้ย
20ปลายหน่วย 21 หน่วยได้21หน่วยพี่น้อง21หน่วยเมื่อวานนี่ก็21แต่ว่ามันแตกหน่วยหนึ่งก็จะก็ประมาณ22ในไก่30กว่าโตเนาะไปเมื่อไปทุกคนเมื่อกลับ
ด่วนๆด่วนๆ เดี๋ยวเด้อ
เมื่อเด้อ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 ไผบ่มาเมื่อป้าเด้อสองคำย่ำแดงบ่ได้ไปอัปเดตเฮือนเด้อพี่น้องมื้อนี้ เมื่อกี้ก็จะมาปิดคลิปไปเนาะเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง กับไข่เก็บไข่อยู่ทุกมื้อทุกวัน
มาเด้อมาเด้อเฮ้ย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 
ไว้พ้อกันคลิปหน้า
เนี่ยคือไหวเหี้ยได้จักนาที
<laughs> ได้อยู่
ซิมบ่เข้าลูก
บ่
ซิมเบิ่งเข้าลูก นัวอยู่บ่ นัว
สบายดีพี่น้อง
สบายดี